Personal branding คุณจะทำเพจคุณจะทำเฟซส่วนตัวเนี่ยคุณควรเป็นบุคคลคนหนึ่งที่จับต้องได้ว่าอีนี่ชื่ออันนี้อยู่ที่นี่อยู่หน่วยนี้อะไรแบบเนี้ยให้เขารู้หัวนอนปลายเท้าอะครับพวกนี้เป็นเรื่องความมั่นใจนะครับอย่างเวลาเราเขียนคอนเทนต์เพื่อขายของหรือขายกรมธรรม์อะไรก็แล้วแต่การใส่เบอร์เนี่ยบางทีเราไม่ได้ใส่ให้คนโทรนะเราใส่ให้คนรู้ว่าติดต่อเราได้เรื่องพวกนี้มันสำคัญมากเลยนะใส่ทำไมคนจะโทรเหรอใช่คุณไม่ได้ใส่ให้คนโทรแต่ให้รู้ว่าติดต่อได้มีปัญหาอะไร you call มาหาเราได้ใส่เบอร์โทรไม่พอใส่ชื่อด้วยว่าจะได้คุยกับใครซึ่งความน่าเชื่อถือในโลกออนไลน์สำคัญมากเพราะมันเป็นสิ่งที่ออนไลน์มันขาดคุณทุกคนควรมีเบอร์กลางนะที่ไม่ได้ผูกกับสื่อโซเชียลมีเดียคุณเพราะเวลาแฮ็กถ้าเขารู้เบอร์มันแฮ็กง่ายนะครับ Personal Branding นะครับข้อดีคือสร้างครั้งเดียวใช้กับได้หมดแผนอะไรจะออกมานะคนจะมี product ประเภทไหนออกมาไม่รู้ใช้ได้หมดคอนเซ็ปต์มันคือคนขายอะไรก็ได้นั้น Personal Branding เนี่ยมันจะมีข้อดีนี่คือมัน flexible สร้าง Personal Branding เป็นการใช้ trust ของคนสร้าง trust ให้สินค้าหรือแผนที่เราขายอยู่ให้สินค้าเรายืมตัวเราอะโอเคอาจจะไม่ได้รู้รายละเอียดของ detail ของแผนที่เราเสนอมากนักแต่รู้ว่าเราเป็นใครทำให้อยู่เหนือกว่าคู่แข่งที่เข้ามายังไม่จำกัดในใจลูกค้าอนาคตการแข่งขันสูงขึ้นนะครับสุดท้ายถ้ามันมาเยอะๆปุ๊บอะเขาจะซื้อไอ้ที่เขาจำได้ที่เขาจำไม่ได้เขาก็ซื้อไม่ได้ถูกไหมเพราะมันไม่อยู่ในหัวนะ
insureskill คลังเทคนิคขายประกันออนไลน์